บุญไม่มีเนี่ย ถ้าเวลาทุนหมดเนี่ย โยม ตะเกียงใส่น้ำมัน เวลามันหมดน้ำมันเนี่ย โยมจะทำยังไง อยากจะใช้โคมไฟต่อเนี่ย โยมก็ต้องไปหาน้ำมันมาเติมใช่ไหม เหมือนเดียวกันคนเราถ้ามันหมดบุญเนี่ย มันลงพรวบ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  ชีวิตเนี่ยตกต่ำที่สุด แล้วใครจะค้ำ ไม่มีบุญหนุนไว้ หากินก็ฝืด หากินก็แสนจะยาก ทุกวันนี้ก็ยิ่งตอนนี้ลำบากมากเศรษฐกิจ โยมก็เข้าวัดหาที่พึ่งทางใจ ก็มาสร้างบุญกุศล อยากจะให้ชีวิตรุ่งเรืองเจริญ อันนี้แหละ ทุนเราไม่มี เราก็ต้องต่อทุน เก็บทุนวันละแค่ใส่บาตรวันละองค์สององค์ ถ้าไม่มีจริงๆ ใส่บาตรหน้าพระพุทธ หย่อนไปบาตรหนึ่ง ถวายข้าวพระพุทธซะ ถ้าพระไม่มีผ่านหน้าบ้าน ถึงเดือนมาเต็มกระปุก เต็มกระป๋อง เอาเงินไปบริจาคค่าไฟฟ้าให้ชีวิตสว่างไสว อธิษฐานเอา ขอให้เราเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหน ค้าขายทำมาขายคล่องเจริญ สิ่งเหล่านี้บุญเนี่ยมันจะช่วยเราให้อย่างนี้แหละ ไม่ให้ตกอับ เพราะนั้นเมื่อเราทำกุศลสร้างกุศลขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย บารมีของบุญเนี่ยมันจะช่วยหนุน พอเวลาหมดบุญเนี่ย เคราะห์ก็ตามมานะ จะบอกให้ ชะตาตกนั่นไง บางคนเนี่ยถูกบึดอย่างที่ว่าผีซ้ำดำพลอย รถชน รถชนไปชนเขาหาเงินมาซ่อมอีก เป็นหนี้เป็นสินอีก พ่วงเข้าไปอีก เจ็บบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลอีก บางทีทุพพลภาพไปเลยก็มี เนี่ยวิบากกรรมมันตามทันจองล้างจองผลาญ ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเราจะทำยังไงถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศล เราต้องสร้างกุศลค้ำหนุนไว้ก่อ เราต้องสร้างทุนกันไว้ ไหว้พระสวดมนต์ป้องกันไว้ แล้วให้เราเจริญกุศลภาวนาไปด้วย บุญก็จะเกิด บุญทานยังสู้อานิสงส์ศีลไม่ได้ บุญทานบุญศีลสู้ภาวนาไม่ได้ บุญที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย คือบุญที่เป็นศีลเป็นภาวนา บุญได้สูงด้วย ขอให้โยมมั่นคงในศีล โยมไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จ ไม่ดื่มกินสุราเมรัย แค่นี้ โยมเซฟชีวิตโยมได้เยอะ ถ้าใครทำตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า